สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเมืองสุวรรณเชียงจามมาค่ะ วันนี้แพรวาผัดพริกแกง ผัดพริกแกงปลาหมึกกับกุ้งค่ะ 1 กิโลค่ะ กุ้งครึ่งกิโลค่ะ ปลาหมึกครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ผัดกระเพราของเราค่ะ เอ้ย ผัดกระเพรา ผัดสะตอใส่กุ้ง
ปลาโจเนี่ยมันร้อน
กินข้าว
ก็ต้มปลาครับ ปลาหมึกด้วยครับเด้อ ไม่กินแล้วปลาหมึก
เออ ก็รู้อยู่ เอาหาข่อยเถอะนะ ต้มปลาไปไว้ฝั่งนั้นเด้อ ไปตักให้ก่อน ตักต้มปลาให้พ่อใหญ่ก่อนค่ะ ต้มปลาต้มจนเย็นเลย เอาพุ่น พ่อเอ้ย พัดลมมันนอนไปพุ่น ตัวสองเนี่ย ไม่ไปไกลจะโอเคนะ เดี๋ยวเอากิน ลุย ให้ดูใกล้ๆ ต้มยำปลานิลกับผัด อันนี้พริกแกงปลากุ้งค่ะ เอาด้วยเถอะ กินเถอะ เอากิน
กินอยู่
เอาลุยสิ กินสิ กินอยู่แต่ว่าบ่กินเด้ มาค่ะ ลุยค่ะ กินเลยค่ะ มาค่ะ กินค่ะ สบายดีพี่น้อง อีกรอบไปค่ะเด้อ มาค่ะ กินข้าวกันค่ะ อันนี้ผัดพริกแกงปลาหมึก ผัดพริกแกงใส่ผัดสะตอ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกค่ะ โทรหาแม่ยายหนูก็บ่รับโทรศัพท์ น้ำขนาดลวกเลยเด้พี่น้องเอ้ย มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ หิวแฮงมื้ออยากพี่น้องเอ้ย เงิน 500 เหลือ 70 บาท อยากแฮงหลาย น้องกันคนละเมนูค่ะ คำใหญ่ๆ โป่งๆ พี่น้องค่ะ ตอนเฮ็ดโทรศัพท์อันค้างพี่น้องเอ้ย เขาบ่เฮ็ดให้เบิ่ง ไม่เคยเฮ็ดกินให้เบิ่งค่ะ มันเนี่ย
ครับ ข้างหลัง
มันตอนนะ ผัดใส่สะตอค่ะ โทรหาแม่อยู่ก็บ่รับโทรศัพท์
เอาแล้วทำเนี่ย
อร่อยแล้วกินไหม
อืม
กินแต่ได้อาหารทะเลบ่ได้
กินได้กับเห็ด
เผ็ดจัดเลยจ้ะ เออ มันกัด หัวใจจิกๆ อย่าจิกๆ หลาย
เนี่ย
มันกระดองหลาย กินจั่งซี้ก็คิดฮอดบ้านเฮาเด้อ คิดฮอดลูกฮอดหลาน บ้านหลายหลาย บ้านหัวเขียว มาใส่ดู จริงๆ นะเนี่ย นางย้ายอยู่
คนละฮะ ห้องน้ำละ
ผัดใส่สะตอพี่น้องเอ้ย ผัดพริกแกง สะตอหมึกกุ้งนะ โลหนึ่งค่ะจาน หมึกครึ่ง กุ้งครึ่งค่ะ อร่อยไหม อร่อยสดๆ สดเนี่ย อร่อย มาวะ ตอนปากมัน
ลูกเคยกินลูกว่าจะ
กินครับ
กินแล้ว เคยกินเลย
สะตอ สะตอใต้ สะตอนี่ป้ายุเป็นคนซื้อเด้ แกไปตลาดวันอังคารเลย เผ็ดคัก แล้วก็เราจะสู้ลูกมันแก่นะ เออ สู้ กินครับ ฮ้อนครับ แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย ตำบักพริก ตำบักพริกดิบใส่พร้อม แล้วก็พริกแกง
ที่ทำ
มันไม่ได้ มันเผ็ด กินเถอะ เผ็ดบ่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตายบ่เรื่อง ต่อค่ะ ต่อกับกะเพราเข้ากันพอดีเลย เผ็ดคัก สมใจอยากเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินแฮงเนาะ เอาเข้ากินหนังนะ เอาไปทางไหนเลย อยู่สูงๆ อยู่สูง มันเผ็ดแฮง โอ้ ตาย เผ็ดขึ้นสมองเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย กุ้งหมึกผัดพริกแกงค่ะ เอาเผ็ดแฮง อันบ่อยู่มากินบ่ได้ เผ็ดหลาย จ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เพียงเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ เอาพอ สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ